ท่านผู้ชมคะ ดิฉันเนี่ยอายุ50แล้วดูสิยังสวยสวยไหมคะเต่งตึงเห็นไหมนี่เต่งตึงเพราะอะไรเป็นผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองจะปล่อยให้เหี่ยวไม่ได้อย่างดิฉันเนี่ย50กว่ามีผัวมาแล้ว7คนเงินก็มีถ้าเราสวยเนี่ยเราก็จะรวยเงินก็หาง่ายนะสตูดิโอเนี่ยลงทุนไปเนี่ย20 ล้านไฟเนี่ย50 ดวงไอ้ลูกครึ่งฝรั่งเนี่ยมันบอกมันโง่ไงมันโง่2 ดวงอะไรมาดู20 50 ดวงกล้องเนี่ย2 ตัวอัตโนมัติเข้ามาเนี่ยเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟติดหมดเลยโง่ไงไอ้ลูกครึ่งเนี่ยมันโง่นี่และสถานีของเรานะถ้าเกิดว่าฉันไม่สวยจริงนะ เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเขาไม่มาดูหรอกคุณชมพู่ อารยาเอฮาเก็ตนะเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงก็ยังมาดูช่องของอาจารย์ เพราะอะไรสวย50กว่าแล้วนี่เต่งตึงเห็นไหมมีแต่คนโทรศัพท์มาเมื่อวันก่อนไอ้โรคจิตยังโทรมาเลยมาขอเอา วางสายใส่มันก็เรามันหมดประจำเดือนมา4 เดือนแล้ว ไม่มีอารมณ์แล้วคุณ ทุกวันนี้ทำงานอย่างเดียวเพื่อคุณผู้ชมเพื่อการเมืองอุทิศตัวทุกอย่างฟรีหมดขาดทุน20 ล้านก็ยังทำอย่าลืมนะคะดูแลตัวเองสวยและรวย